ไปถึงต๋อนเจ๊านี่สมศรีก็ทำกาแฟนะ ต๋อนทำกาแฟก็บ่ได้ถ่ายวิดีโอหื้อผ่อสักกำเนาะ เสร็จแล้วก็ไปอยู่ในห้องล้างจานเจ้า อันนี้ของทั้งหมดเนาะ สมศรีก็เรียงไว้อย่างดี หันก่อ เดี๋ยวก็จะเปิดประตู๋นี่นะคะ อันนี้เครื่องล้างจานก็ทำงานอยู่ เดี๋ยวสมศรีก็จะเก็บกล่องเกิ่งนี่ลงมา ก่อนตี้จะล้างอันใหม่เนาะ อันนี้ล้างไว้ตั้งแต่วันศุกร์แล้วเจ้า อันนี้ก็ล้างตั้งแต่วันศุกร์แล้ว เดี๋ยวสมศรีก็จะเก็บ เก็บยำตันแล้ว อันใหม่มาแหม กล่องหมู่นี้นี่ ยังบ่ได้ล้างเตื้อนะ เขาก่ำลังเอายู้เข้ามาตะกี้นี่ เออ สมศรีก็ วันนี้สมศรีตั้งใจ๋ไว้ว่า เออ วันนี้ฉันจะทำงานจ๊าๆ จะใจ๋เย็นๆ จะบ่รีบบ่เร่ง <laughs> จะบ่เร่งละ นั่นนี่เขาก็เอามาหื้อละ สมศรีบ่ได้เปิดประตู๋ แต่อันตี้เขาใจ๊แล้วนะ เพราะเขาไปทำงานตี 5 หัวหน้า จ้อนเจิ้นบนเดือ สมศรีจะเก็บออกมาล้าง นี่เจ้า สมศรีก็ต้องเอามาใส่ตะกร้า เอามันตั้งขึ้น มันจะได้แห้งเร็วๆ เนาะ เพราะมันล้างน้ำร้อนนะคะ สมศรีก็จะเก็บ ก่อยๆ เก็บ กู้เตื้อสมศรีเยียะหยังเร็วเนาะ กำเดียวแล้วอะ วันนี้สมศรีจะใจ๋เย็นๆ อี้นะ กึ๊ดในใจ๋คนเดียวนะ <laughs> จะใจ๋เย็นๆ ก่อยๆ เยียะไป จะบ่รีบบ่เร่งเหมือนทุกครั้ง ก่อยๆ เก็บไปหื้อมันเป๋นระเบียบเรียบร้อย ก่อยเยียะไป เขาอยู่ตังนอกเขาบ่ใจ้มีก๋านนัก เหมือนกับสมศรีอยู่กับหัวหน้า สมศรีอยู่กับหัวหน้าเก่าอะ หั่นพงหั่นผัก ถ้าหั่นวันนี้แล้ว เยียะกิ๋นวันนี้แล้ว ต้องเตรียมไว้วันพูก นี่นะ แครงแครอทก็ต้องปอกไว้ เพราะว่ามันทำอาหารนักหรือเปล่า อันนี้ก็บ่ฮู้เนาะ แต่เขาอยู่นี่ เขาบ่ใจ้เยียะหยัง เขาเยียะหยัง อันอะหยังนี่ ล้างสลัดเหีย แต่อันน่ะ ซอสเสิร์ชก็บ่หันเขาเยียะหยัง ครีมเคิมก็บ่หันเขาเยียะหยังนักบ่ เพราะว่าเขาใจ๊ขนมปังเป๋นหลัก ใจ๊ขนมปังแล้วเขาเอาหยัง ของกิ๋นวางขนมปัง เอาบางเตื้อก็ไข่ตุ๋นเยียะ เขาเยียะแบบของกิ๋นง่ายๆ เนาะ มันเหมือนกับสมศรีตี้เยียะกับหัวหน้าไง เขาก็เลยง่าย เขาบ่ใจ้มีก๋านนัก เขาจะผ่อแทบจะบ่หันเขาปอกแครงแครอท บ่หันเขาเยียะหั่นพงหั่นผักเลย เพราะว่าสลัดเขาก็มีแค่สามสี่อย่างเอง ก็เหมือนตี้สมศรีอยู่กับหัวหน้าเนาะ มันเยอะไง สมศรีก็ก่อยๆ เก็บไป มาผ่อแล้วกู้เตื้อนะ งานล้างจานนี่จะง่ายมากเลย บ่าเนี้ยงานล้างจานยากกว่าอยู่ในครัวอีก ผ่อนี่นะ เพราะว่าสมศรีหันเขาสบายสบาย ถ้าอยู่ในครัวกับหัวหน้าใหม่นี่นะ ถามว่าหัวหน้า ถ้าอันนี้อยู่ ง่ายอยู่เจ้า เพราะว่ามันได้เยียะหยังนักเนาะ งานล้างนี่หนักกว่า ถามว่าหัวหน้าใหม่ดีบ่ ดีนะ มันปากมันดี แต่ว่ามันก็เกินไป <laughs> มันดี มันดีแบบมันปากอะ มันดีแบบมันปากอะ บ่ฮู้จะบอกจะใด บอกบ่ถูก อย่าง มันบอกบ่ถูกนะ เออ บ่ใจ้ว่าเขาบ่ดีนะ เขาก็ดี เขาก็ดีแหละ กำหันเขา เขาก็บ่ว่าหยังหื้อเฮาหรอก แต่เฮาก็บ่ฮู้ว่า มันบ่ฮู้งานน่ะ เออ ดี แต่ว่ามันบ่ฮู้งาน เขาบ่ฮู้งานไงว่าจะต้องเยียะแบบไหน บอกหื้อลูกน้อง ถามว่า เขาบอกหื้อลูกน้องว่าจะต้องเยียะนั่นเยียะนี่ บ่บอกเจ้า สมศรีไปอยู่ล้างจานนี่ สมศรีก็ไปคนเดียว เขาก็บ่บอก แต่มันบ่มีใผล้างไง สมศรีหันแล้วมันอดบ่ได้ สมศรีก็เลยไปล้าง พอล้างจ้อนเสร็จเคี่ยงบ่ดีเลย สมศรีก็เลยต้องใจ๊มือนะคะ ล้างถงล้างถัง ล้างถาดเถิด ถามว่าล้างจาน จานล้างบ่ได้หรอกเจ้า จริงๆ แล้วทุกอย่างมันต้องเข้าเครื่อง เข้าเครื่องเนาะ เพราะว่าอั้นได้นะ เพราะเปิ้นมาตรวจแล้วมันได้เจ้า ทุกอย่างต้องเข้าเครื่องล้างจาน เพราะว่าฝรั่งเปิ้นต้องเอาเข้าเครื่องล้างจานหมด มันเป๋น มันอบ มันฆ่าเชื้ออะหยังสักอย่างเปิ้นนะ เออ สมศรีก็บ่เข้าใจ๋เนาะ ภาษาเปิ้น ก็บอกหื้อโทรแล้วก็บ่โทร เคี่ยงมันเอายื่นเบอร์โทรหื้อแล้วก็บ่โทร ก็บ่ฮู้จะว่าจะใด ก็ต๋ามใจ๋เต๊อะ ทำได้แค่ไหนก็แค่นั้นเจ้า สมศรีก็กึ๊ดแต่เอี้ยเนาะ ก่อยๆ เยียะไปเจ้า กำนี้ได้จ้าสมใจ๋เลย <laughs> เคี่ยงลุแล้วได้จ้าสมใจ๋เลย สมศรี ก็บอกหื้อโทรหาช่างก็บ่โทร บ่โทรก็ต๋ามใจ๋ ความจริงคนเฮามันจะต้องแก้ปัญหา โทรหาช่างมาก่อนเนาะ ถ้าบ่โทรหาช่างก็โทรหาผู้จัดการบริษัทใหญ่เลยก่ะ ว่า เออ เครื่องมันลุจะเยียะจะใด ก็ต้องปรึกษากั๋นหรือเปล่าเนาะ ก็ต้องหาตางออกก่ะ นี่ หาตางออกบ่ได้อะ ลุตั้งแต่ 9 โมงเกิ่งดู พอ 11 โมง ไอ้สมศรีก็ใจ๊มือล้างค่ะ ก็เอาต๋ามภาษาสมศรีนี่แหละ ดีแล้ว มันได้หยังเนาะ คนกิ๋นก็เอาจานมาวาง วาง วาง ไอ้สมศรีก็เอาเสียบ เสียบ เสียบ แล้วก็อันตี้ล้างเศษอาหารได้ก็ล้างเจ้า ตี้เสียบนี่นะ สมศรีก็ล้างเศษเอาอาหารออกเหีย วันพูกมันจะ วันพูกก็บ่ฮู้ช่างจะมากี่โมง ช่างจะมาหรือบ่มาก็บ่ฮู้ โทรหาป้อบ้าน ป้อบ้านแหมคนเปิ้นตี้เปิ้นฮู้นะ เปิ้นแขนหักไง เปิ้นก็เลย ก็บ่ฮู้กับเขา ก็เลยปล่อยเลยต๋ามเลยปู้นแหละ จานก็เต๋มหมด แก้วก็เต๋มหมด อันนี้อาหารวันนี้เจ้า ก็จะมีไข่ตุ๋น ขนมปัง อาหารเปิ้นก็เยียะอย่างเหมือนสมศรีกับหัวหน้าก็ถูกแล้วเจ้า เพราะว่ามันเยียะคนละอย่างกั๋นเนาะ อันนี้มันเหมือนอาหารขายในซูเปอร์มาร์เก็ตอะ ประมาณนี้แหละเจ้า ขนมปัง อันนี้ก็ขนมปังกับไข่ตุ๋น นี่แหละเจ้า อาหารวันนี้ ถ้าถามสมศรีว่าลำบ่ ลำเจ้า บอกตรงๆ เพราะว่ามันมีรสชาติ ขนาดบ้านเนปาลมันยังว่าลำ <laughs> มีรสชาติ อันนี้มันฝรั่งบดเจ้า กับสลัด นี่แหละอาหารเขา อันนี้ก็สลัด ก็แค่ประมาณนี้แหละเจ้า มันก็มีอาหารนักเนาะ สรุปแล้วอีสมศรีก็ยกมือบายบายกลับบ้านค่ะ เพราะว่าฮู้จะล้างจะใดก็เลยกองไว้เจ้า กองไว้จะอี้แหละ มาล้างบ่ได้เนาะ นี่แหละ แม่นึ่งนั่น อันนี้บ่ได้ล้างนะเจ้า บายบาย กลับบ้านเลยค่ะ สมศรี วันนี้